สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ผมร้อยตำรวจโทธรัตนชัยเฉลยคาม ทีมงานท่านสสพรรคประชาชน
ครับ ผมเอสครับ พรหมพันธ์พรหมนิมิตรครับ ทีมงานสสป๊อปครับ
ครับผม ครับผมผมดิวสพลเชษฐ์ก้อนเทศครับพรรคประชาชนครับ
วันนี้สามคนเรานะครับได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนคนเขาทอง ว่าถนนตั้งแต่เขาทองหมู่บ้านที่เขาทองเนี่ยไปถึง สี่แยก จะเป็นสี่แยกยางตาลก็ได้สี่แยกเขาทองก็ได้ มีการก่อสร้างจากของเดิม มีประชาชนบอกว่าจริงๆแล้วยังไม่เสียหายเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ได้งบประมาณมาก็ทำสมัย แต่ ในห่วงของเขาทองเป็นไงบ้างเอส
ครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างจุดรอยต่อระหว่างถนนสองโครงการนะครับ ทางฝั่งขวามือผมเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นรอยถนนเก่าเนี่ยจะเป็นของพื้นที่อบตเขาทองเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ส่วนฝั่งซ้ายที่เราเห็นอยู่ครับ เป็นยางมะตอยใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นของอ่า กรมทางหลวงชนบทครับ ซึ่ง การก่อสร้างได้จากงบพัฒนาจังหวัด
ครับเป็นงบพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สร้างเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ทางทางด้านของอบตเนี่ยนะครับ คงจะส่งงานไปเรียบร้อยแล้วพ้นพ้นวาระการสัญญาแล้วว่าการส่งงาน แต่ในเงื่อนไขของกรมทางหลวงชนบทนะครับ สิ้นสุดในสัญญาวันที่สิบสี่ตุลาคือเดือนหน้า
ง่ายๆครับ คือเรามองว่าโครงการเนี่ยยังไม่สิ้นสุด แต่ถนนมีความเสียหายค่อนข้างหนักครับ จนประชาชนร้องเรียนมาว่าถนนถนนสายเดิมเนี่ยก่อนที่จะมีการก่อสร้างอ่ะมันดีอยู่แล้ว แต่ทำไมเมื่อการก่อสร้างอ่ะมันควรจะพัฒนาถนนที่มันมีคุณภาพและดีกว่าเดิม
อืม
ด้วยงบประมาณที่ สามสิบเจ็ด กว่าล้านนะครับผม
นับว่าระยะทางนะครับระยะทางแค่สี่กิโลกว่าๆนะครับ ใช้งบประมาณถึงสามสิบเจ็ดล้าน
ครับ
แต่ผลงานณวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่เดียว
สิบเก้าครับ
วันนี้วันที่สิบเก้ากันยา สิบเก้ากันยาเหลือเวลาอีกเดือนนะครับถึงสิบสี่ตุลาเนี่ย จะครบสัญญา แต่เดี๋ยว พวกเรา จะพาไปดูการทำงานของ ผู้รับเหมานะครับโดยการควบคุมของกรมทางหลวงชนบท ว่าเป็นอย่างไรบ้างจากเดิมเมื่อกี้พี่ประชาชนเขามาบอกอะไรนะ ของเดิมเป็นยังไงก่อนที่จะจะจะ ทำ
ของเดิมอ่ะดีอยู่แล้ว มีความเสียหายแค่เล็กน้อยสักจุดสองจุดได้เห็นที่แจ้งมานะครับ
ครับ
แล้วผิวจราจรก็มีความแข็งแรงและก็ดีด้วยนะครับ
เกิดอะไรขึ้น กับงบประมาณของประเทศ นะครับเดี๋ยวเราจะตามดูกัน ตามเราครับสามคนจะไปชี้จุดต่างๆวันนี้นำเรียนด้วยครับพี่น้องครับ เราไม่ได้มา ตั้งใจที่จะไปกลั่นแกล้งใคร นะครับ ตั้งใจที่จะไปทำลายใคร แต่ผลงานของท่านเป็นที่ประจักษ์กับพี่น้องประชาชน เขียนไว้ชัดเจนว่าการทำถนนสร้างถนนเส้นนี้ หรือการซ่อมสร้างเกิดจากภาษีของพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ นะครับ อันนี้เป็นภาษีจากราษฎร แล้วดูว่าเอาภาษีของพี่น้องประชาชนมาแล้ว กระทำอย่างไรกันบ้าง ติดตามจากทั้ง สามคน ตามดูครับ